ศูนย์
เรามาตามต่อในเซตที่สองครับ ลูกเสิร์ฟน้องปื้มเสิร์ฟไปลูกนี้นักกีฬา
นักกีฬาพร้อมหนึ่งศูนย์
พร้อม เรามาดูลูกเสิร์ฟของอนุบาลหมูน้อยครับเสิร์ฟโดยตัวยกตัวนี้เสิร์ฟไปน้องปื้มหลุดเอายังไงตัวเตะพีที่โอ้แก้ไขสวย อนุบาลหมูน้อยเสิร์ฟไปครับลูกนี้เสิร์ฟโดยตัวยกครับลูกนี้เสิร์ฟไป พี เอส ดี ยกขึ้นยังไงเตะลูกนี้โอ้โหครับ ผู้ชมก็ลุ้นกันไปแต้มต่อแต้มครับน้องปื้มเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดโดยตัวเตะ หมูน้อยยกขึ้นเตะมาลูกนี้โอ้โหหมูน้อยครับจำชื่อนี้ไว้เลยครับ เจอที่ไหนก็อย่าได้ ไปท้าเตะเดิมพันนะครับลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟของน้องปื้มครับ พี เอส ดี เสิร์ฟโยงมาลูกนี้เปิดโดยตัวเตะหมูน้อยยกตะกร้อขึ้นเตะด้วยโอ้โหติดเกี่ยวหรือเปล่านะครับ เสิร์ฟโดยอนุบาลหมูน้อยครับ
สาม
หมูน้อยเสิร์ฟลูกนี้ไปครับโอ้โหโยงไปที่ตัวเตะ พี เอส ดี ยกขึ้นน้องปื้มเตะยังไงครับโอ้โหได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นการชิงชนะเลิศนะครับ หมูน้อยยกขึ้นครับเตะลูกนี้โอ้โหครับ พี เอส ดี ครับจะชิงความได้เปรียบกลับมาได้หรือไม่ครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ของหมูน้อยเสิร์ฟไปโอ้โหต้องเด็ดขาดสำหรับลูกเสิร์ฟครับเสิร์ฟโดยน้องปื้มครับเสิร์ฟลูกนี้มา ยกขึ้นสำหรับหมูน้อยเตะลูกนี้ครับโอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟโดยหมูน้อยครับลูกนี้เสิร์ฟไปแล้วน้องปื้มเปิดยกขึ้นมาและเตะลูกนี้ลงไปครับโอ้ เอาละครับเปิดโดยตัวเตะหมูน้อยหมูน้อยโดดขึ้นเตะครับโอ้โหครับโอ้ลูกนี้ครับ
หมูน้อยได้แต้มหก
เอามาดูหมูน้อยครับฝากฝั่งของหมูน้อยเสิร์ฟไปครับเปิดโดยตัวเตะ พี เอส ดี ครับยกขึ้นลูกนี้ยังไงครับโอ้โห
ก็ดีกีฬาพร้อมเจ็ดเจ็ด
ที่สองครับ เรามาดูลูกเสิร์ฟของตัวเตะ พี เอส ดี ครับเสิร์ฟไปพลิกเน็ต
แล้วก็เสียครับ
กรรมการแจ้งว่าหลุดเส้นสองครับโอ้โหเกินนะครับ
เลยเส้นส่งนะครับ
มาดูฝั่ง อนุบาลหมูน้อยเสิร์ฟไปครับลูกนี้เปิดโดยตัวเตะ พี เอส ดี ยกขึ้นมาแล้วเตะยังไงครับโอ้โห
แปดแปด
มาแล้วครับยกตะกร้อลูกนี้ขึ้นมาเปิดด้วยตัวเตะหมูน้อยยกขึ้นยังไงลูกนี้โอ้โห
หมูน้อยได้แต้ม
ดูการเตะแล้วหวั่นๆเลยครับมันเตะแรงมากครับลองดูแล้วกันนะครับลูกนี้มาดูฝากฝั่งของหมูน้อยเสิร์ฟไปน้องปื้มยกขึ้นพีดีเตะลูกนี้แก้ไขได้สวยงามมากครับโอ้ยังไม่เกี่ยวครับโอ้โห
เก้าแปด หมูน้อยได้แต้ม
นิดเดียวครับไม่น่าเชื่อครับสูง
สิบต่อแปด
ลุ้นกันแต้มต่อแต้มเลยนะครับสำหรับหมูน้อย เสิร์ฟไปเปิดด้วยตัวเตะ พี เอส ดี พี เอส ดี ยกขึ้นแล้วเตะยังไงครับลูกนี้โอ้โห
พีดีเก้าต่อสิบ
คนเลยทีเดียวครับ เสิร์ฟด้วย ลูกนี้เป็นยังไงครับตัวเตะลอยขึ้นโอ้ ดูลูกเสิร์ฟของตัวเตะ พี เอส ดี ครับเสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหการได้เปรียบของทีมแล้วนะครับไม่น่าเชื่อครับเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามไม่เป็นไรครับ
สิบเอ็ดสิบ
เรามาดูลูกเสิร์ฟของทีมหมูน้อยเสิร์ฟไปครับลูกนี้ เปิดโดยตัวเตะ พี เอส ดี พี เอส ดี ยกขึ้นแล้วยังไงตบโอ้โหลูกนี้ สู้กันอย่างดูเดือดครับแลกแต้มต่อแต้มกันเลยทีเดียวเสิร์ฟมาลูกนี้หมูน้อยยกขึ้นมาแล้วเตะไปลูกนี้ติดเกี่ยวครับโอ้โห
หมูน้อยได้สิบสองสิบเอ็ด
โอ้ถือได้ว่าดูเดือดครับโอ้หัวใจเต้นแรงกันทีเดียวครับกองเชียร์แต่ละทีมครับเสิร์ฟพลิกตาข่ายมาลูกนี้ยกขึ้นมา พี เอส ดี แก้ไขโอ้ลูกได้กลับมาได้ครับ
สองเท่า
น้องปื้มเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดโดยตัวเตะหมูน้อยยังไงครับโอ้โห เรามาดู
นักกีฬาพร้อมสิบสามสิบสอง
ลูกเสิร์ฟของอนุบาลหมูน้อยครับเสิร์ฟโดยตัวยก เปิดโดยตัวเตะ พี เอส ซี เตะขึ้นยังไงครับโอ้โห เกือบครับเรามาดูลูกเสิร์ฟของตัวเตะจะแก้เกมยังไงครับ เรามีผู้ชม
นักกีฬาพร้อมสิบสามเท่า
เข้าสนามหนึ่งตัวเอามาดูลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหนะพลิกเนตครับลูกนี้ยังไงก็พลิกครับ ลูกนี้เสิร์ฟไปโดยอนุบาลหมูน้อยครับเปิดขึ้น พี เอส ดี ยกมาแก้ไขยังไงครับโอ้ยยังได้อยู่ครับ หมูน้อยยกขึ้นแล้วยังไงครับอ้าวติดเกี่ยวครับยังครับยังดูลูกเตะลูกนี้ครับโอ้โหครับโอ้ แรงโมเมนตัมนั้นย้ายฝั่งมาที่อนุบาลหมูน้อยแล้วนะครับในเซตที่สองนะครับ
หมูน้อยได้แต้ม
โอ้โหรวมรุ่นวอลลุ่นนะครับการเชียร์นะครับเสียงครับ
นักกีฬาพร้อมสิบหกสิบสาม
ยกขึ้นมาครับลูกนี้เตะไปโอ้โหครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ
นักกีฬาพร้อมสิบสี่สิบหก
พี เอส ดี เสิร์ฟมาลูกนี้ เสิร์ฟไปที่ตัวเตะของหมูน้อยครับหมูน้อยยกขึ้นยังไงเตะลูกนี้ครับ ลูกนี้
ก็ออก
ของ ตะกร้อโนนตาลครับครั้งที่สองครับ พี เอส ดี เสิร์ฟไปครับลูกนี้ยังไงครับยกขึ้นมาแล้วเซตลงไปครับโอ้โห
หมูน้อยได้กีฬาพร้อมสิบเจ็ดสิบหก
เลยทีเดียวครับ เรามาดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ
สิบหกสิบเจ็ด
ของ พี เอส ดี เสิร์ฟไปครับลูกนี้โอ้โห
หกสิบแปด
เรามาตามต่อในลูกนี้เสิร์ฟของหมูน้อยเสิร์ฟไปครับโอ้โห พี เอส ดี ยกขึ้นมาแล้วสับลูกนี้โอ้โห
สิบเจ็ดสิบแปด
เอาแล้วครับลูกนี้เสิร์ฟโดยน้องปื้มยกลอยมาเปิดโดยตัวเตะหมูน้อย
เอาเลยครับยกเลิก
สักครู่นะครับ
สิบเจ็ดสิบแปด
มัดไปโฆษณาด้วยนะครับ ลงลูกนี้มาเปิดหัวขึ้นลูกนี้ยกขึ้นแล้วยังไงต่อครับโอ้
กีฬาพร้อม
รู้จักให้อภัยรู้แพ้รู้ชนะครับ
สิบเก้า สิบเจ็ด
สวยสดงดงามครับ เสิร์ฟโดยหมูน้อยลูกนี้ครับ ลูกนี้หมูน้อยเสิร์ฟไปแล้วครับตะข่ายไปน้องปลื้มยังไงครับมีอาการลูกนี้โอ้โห นี้ครับจะได้เซตนี้ไปหรือเปล่าครับ
ยี่สิบสิบเจ็ด
ลูกนี้ยกขึ้นมาครับลูกเสิร์ฟโดย น้องปลื้มยกขึ้นยังไงครับลูกนี้โอ้โห ไปได้อีกหนึ่งลูกหรือเปล่านะครับต้องมาติดตามดูลูกนี้เสิร์ฟโดยโอ้โหเปิดขึ้นหมูน้อยยกขึ้นแล้วยังไงโอ้โหครับ
สิบแปดยี่สิบ นอกเกม
เรียบร้อย